You like jewelry, you like blue sky, you like strawberry, you like music, but when you like best.
เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในเรื่องนี้ เป็นเรื่องจริงของคุณแพรและคนรอบตัวของคุณแพร ซึ่งได้โทรมาเล่าไว้ในรายการ The Ghost Radio โดยเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อคุณแพรจะต้องเดินทางไปคุยงานกับลูกค้า ที่จังหวัดสุราษฎร์ และจะต้องหาที่พักระหว่างทาง ซึ่งในการเดินทางนั้น ก็มีตัวคุณแพร แฟนของคุณแพรที่ชื่อคุณตั้ม คุณอู๊ดที่เป็นหุ้นส่วนกับคุณแพร แล้วก็คุณหลินเป็นรุ่นน้องที่ทำงาน โดยทั้งหมด เป็นกลุ่มคนที่ไม่ค่อยกลัวเรื่องผีสักเท่าไหร่ เพราะทุกคนก็ต่างไม่เคยเจอกับตัว ก็เลยคิดว่า จะมาหาที่พักที่มีประวัติน่าสนุกดูสักหน่อย เลยตัดสินใจที่จะลองหาที่พักที่จังหวัดชุมพร ที่ที่มีประวัติเกี่ยวกับเรื่องผีๆแต่หาเท่าไหร่ ก็ยังหาที่ที่มีประวัติเกี่ยวกับผีไม่พบ จนคุณอู๊ด หุ้นส่วนของคุณแพร ได้ติดต่อไปหาเพื่อนที่ชื่อแม็ก โดยคุณแม็กนั้นมีบ้านพักอยู่ที่จังหวัดชุมพร และบ้านหลังนี้ ก็มีประวัติสุดสยอง นั่นก็คือ มีคนเสียชีวิตที่บ้านหลังนี้3 ศพ กลุ่มคุณแพรเห็นชอบ ว่าบ้านหลังนี้น่าสนใจ ก็เลยตกลงกันว่าจะพักที่บ้านหลังนี้ พร้อมกับเตรียมอุปกรณ์ เพื่อที่จะไปถ่ายวิดีโอ หรือภาพนิ่ง เพื่อจะติดสิ่งลี้ลับกลับมา เมื่อไปถึง ก็ยังไม่ได้พากันเข้าไปที่บ้าน คุณแม็กก็ได้ชวนกลุ่มคุณแพร มากินข้าวกินปลา และดูเหมือน จะยื้อยุดไม่อยากให้กลุ่มคุณแพรเข้าไปพักที่บ้านสักเท่าไหร่ แต่ทั้งกลุ่ม ก็อยากที่จะพักผ่อนกันเต็มที เพราะเหนื่อยจากการเดินทาง เลยขอเข้าไปที่บ้านพักเลย เพื่อที่จะได้พักผ่อน จากนั้น ทั้งกลุ่มก็ได้ออกเดินทางไปที่บ้านพักของคุณแม็ก ระยะทางจากถนนใหญ่เข้าไปในบ้านพักนั้น ประมาณ6 กิโลได้ และบ้านคนก็แทบจะไม่มีให้เห็น จะมีก็ห่างกันหลายกิโล กว่าจะพบบ้านคน และสองข้างทาง ก็เป็นเหมือนสวนปาล์ม บรรยากาศตอนกลางคืนนั้นก็เปลี่ยวและน่ากลัวมาก เมื่อถึงหน้าบ้านพัก คุณแม็กที่เป็นเจ้าของบ้านก็ไม่ได้ลงมาจากรถ คุณอู๊ดเลยเดินเข้าไปหา เพื่อล่ำลากันจากในรถ คุณแม็กก็ยังได้ย้ำอีกว่า จะพักที่นี่จริงๆเหรอ บุคคลทั้งหมดก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจะพักที่นี่ คุณแม็กก็เลยบอกว่า ถ้างั้นไปแล้วนะ คืนนี้มีอะไรก็ไม่ต้องโทรมา พอพูดจบ คุณแม็กก็ได้ขับรถออกไป เมื่อรถคุณแม็กได้ออกจากตัวบ้านไป บุคคลทั้งสี่ ก็ได้เริ่มสำรวจบ้านจากภายด้านนอก ไฟตามถนนนั้นก็ไม่มี ทำให้บ้านนั้นมืดสนิท รอบๆตัวบ้าน มันมืดมากจนไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ และที่ข้างๆบ้านนั้น มันก็มีบ่อน้ำเก่าอยู่บ่อน้ำหนึ่ง คาดว่าน่าจะเป็นบ่อน้ำที่เจ้าของบ้านนั้นขุดไว้ เพื่อนำน้ำจากบ่อนั้นขึ้นมาใช้ เมื่อสำรวจรอบบ้านเสร็จ ทั้งหมดก็ได้ชวนกันเข้าไปในตัวบ้าน ก็ได้นั่งคุยกันอยู่สักพัก ก่อนจะพากันเดินสำรวจภายในตัวบ้านต่อ บ้านหลังนี้ เป็นบ้านชั้นเดียว พอเปิดประตูเข้าไป ก็จะพบกับห้องครัวก่อน และข้างๆกันนั้น ก็เป็นห้องนั่งเล่น ถัดไป ก็จะเป็นห้องนอนกับห้องน้ำ เมื่อสำรวจบ้านเสร็จ ทั้งหมด ก็ได้มานั่งพักกันอยู่ที่ห้องนั่งเล่น และในระหว่างนั้น ก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น คุณแพรเลยให้หลินไปเปิดดู ว่าที่ประตูนั้นมีใครมาเคาะ เมื่อหลินได้เปิดประตูออกไป ก็พบแต่ความว่างเปล่า เมื่อไม่พบอะไร หลินจึงได้เดินกลับมาที่ห้อง แต่แล้วอยู่ๆระหว่างที่กำลังเดินกลับมานั้น เสียงเคาะประตูมันก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ หลินตั้งใจจะเปิดกระแทกประตูออกไปแรงๆคิดว่า ยังไงก็ต้องโดนตัวคนที่มาเคาะประตูอย่างแน่นอน แต่พอเปิดประตูออกไป ก็ได้พบกับความว่างเปล่าอีกครั้ง และด้วยความคะนองปาก อยากรู้อยากเห็นของหลิน จึงได้ท้าทายกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ถ้าแน่จริงก็ออกมาตัวตัวดิวะ ถ้าถ่ายติด จะได้เอาไปลงใน YouTube เมื่อคุณอู๊ด ได้เห็นหลินพูดแบบนั้นจบ ก็เห็นว่า ตัวของหลินนั้นก็ได้เดินออกไปนอกบ้าน คุณอู๊ดเลยตัดสินใจเดินตามไป ก็ได้เห็นว่า หลินนั้นเดินไปตรงบ่อน้ำคุณอู๊ดก็เลยได้ร้องเรียกให้หลินกลับเข้ามาในตัวบ้าน ในตอนนั้นคุณแพรเองก็เริ่มรู้สึกกลัว และไม่อยากที่จะท้าทายแล้ว จากเดิมที่วางแผนกันไว้ว่า จะเดินสำรวจภายในบ้าน และถ่ายวิดีโอไปด้วย เพื่อจะติดอะไรแปลกๆมา ก็เป็นอันต้องเลิกล้มไป และทั้งสี่คน ก็ได้พากันเข้านอน โดยที่หลินนั้นนอนติดริมกำแพง ถัดมาก็เป็นคุณอู๊ด คุณตั้ม และก็คุณแพร คุณแพรได้เล่าว่า ทั้งคืนก็นอนได้แบบปกติ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตื่นเช้าขึ้นมาก็ยังปกติดี แต่ที่ไม่ปกติก็คือหลิน เพราะทุกคนปลุกเท่าไหร่ ตัวหลินนั้นก็ไม่ยอมตื่น ทั้งเขย่าตัว ทั้งตะโกนใส่ ก็ไม่ยอมตื่นขึ้นมา จนต้องตบหน้าแรงๆหลินถึงสะดุ้งตื่นขึ้นมา พอคุณหลินตื่นขึ้นมาได้สติ ก็บอกกับทุกคนให้รีบออกไปจากที่นี่ ไม่อยากอยู่แล้ว และก็มีท่าทางแปลกๆคือ พูดติดอ่าง และก็ดูลนๆชอบกล ทั้งหมด เลยได้ขึ้นรถและออกเดินทางไปที่สุราษฎร์ และในระหว่างทางที่อยู่ในรถนั้น คุณแพรก็ได้ถามคุณหลินว่า เป็นอะไรหรือเปล่า หลินก็ได้เล่าให้ฟังว่า เมื่อคืนขณะที่กำลังนอนอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงปี่ดังขึ้นมา และก็ตามมาด้วยเสียงกลอง ซึ่งเป็นเครื่องดนตรีไทย ดังขึ้นมาเป็นจังหวะเร็วๆพอได้ยินแบบนั้น ก็เลยจะหันไปหาคุณอู๊ด เพื่อที่จะถามว่าได้ยินเสียงเหมือนกันไหม และในจังหวะที่หันไปนั่นเอง คุณหลินก็ได้เห็นเงาของคนยืนอยู่กลางห้อง เป็นผู้หญิงใส่ชุดไทยยืนรำอยู่ แต่ท่วงท่าที่รำอยู่นั้น มันดูผิดรูป เพราะแขนที่วาดไปด้านหลังนั้น มันดูผิดปกติของมนุษย์ ส่วนที่คอนั้น ก็หักย้อยลงมาติดที่ไหล่ แต่ไม่ได้ถึงกับหลุดออกจากกัน เมื่อเห็นภาพแบบนั้น คุณหลินก็ได้ช็อกไป แต่ก็ไม่ได้โวยวายอะไรออกมา ยังสามารถขยับตัวได้ แล้วก็ได้หันหลังกลับไปตามเดิม ก่อนที่จะเผลอหลับไป ตอนที่คุณหลินเล่าอยู่นั้น ก็มีอาการหวาดกลัวอยู่ตลอด ทั้งพูดติดอ่าง ตัวสั่น และเมื่อเดินทางถึงสุราษฎร์ คุยงานกับลูกค้าเสร็จ ก็ได้พากันตรงกลับกรุงเทพเลย คุณแพรได้เล่าว่า หลังจากกลับมาที่กรุงเทพได้3 วัน คุณแพรก็ติดต่อคุณหลินไม่ได้เลย โทรไปก็ไม่รับ ไลน์ไปก็ไม่ตอบ ทิ้งข้อความในแชทเฟซก็ไม่ได้อ่าน ประจวบเหมาะกับลูกค้าคุณแพร ที่ได้ลงไปคุยที่สุราษฎร์นั้น ตกลงซื้องานกับคุณแพร คุณแพรก็เลยคิดจะจัดปาร์ตี้เล็กๆกินกันที่ออฟฟิศ เลยได้ทิ้งข้อความในเฟซของคุณหลินว่า จะมีปาร์ตี้ที่ออฟฟิศนะ และหลังจากนั้นประมาณเที่ยงคืน คุณหลินก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์มาที่ออฟฟิศ แต่มาในสภาพที่เหมือนคนไม่ได้หลับนอนมาหลายวัน คุณหลินยังคงดูมีอาการหวาดกลัวอยู่ตลอดเวลา พูดจาติดอ่างเหมือนเคย และผมก็เริ่มร่วง คุณแพรก็ได้แซวไปว่า หายไปซะหลายวันเลย จะลาออกแล้วหรือไง แต่คุณหลินก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ซึ่งผิดวิสัยนิสัยของคุณหลินมาก สุดท้าย คุณหลินก็ได้เล่าให้ฟังว่า จำได้ไหม ที่เคยเล่าให้ฟังว่าเจออะไรมาจากบ้านหลังนั้น อยากจะบอกว่า ผู้หญิงคนนั้นตามเขากลับมาที่บ้านด้วย คุณหลินได้เล่าต่อว่า วันที่เดินทางกลับมาจากสุราษฎร์ เมื่อถึงบ้านแล้ว ก็ได้ยินเสียงปี่ดังขึ้นมาอีก พร้อมกับเสียงตะโพนเป็นจังหวะเร็วๆเลยคิดว่าหลอนไปเองหรือเปล่า ก็เลยเดินออกไปสูบบุหรี่ที่ระเบียง แต่พอออกไปที่ระเบียง ก็เห็นว่า นางรำคนเดิมนั้น ยืนอยู่ที่หน้าบ้าน และได้ชี้มาที่คุณหลิน คุณอู๊ดได้ฟังแล้วก็เลยบอกว่า งั้นไปนอนที่ห้องพี่ละกัน ห้องพี่มีทั้งพ่อแก่และพระ มันทำอะไรเองไม่ได้หรอก เมื่อคุณหลินได้ยินแบบนั้นแล้วก็สบายใจขึ้น เลยขอตัวขึ้นไปนอนที่ห้องของคุณอู๊ด เพราะว่าไม่ได้นอนมาหลายคืนแล้ว ต้องบอกไว้ก่อนว่า คุณแพรคุณตั้มและก็คุณอู๊ดนั้น นอนอยู่ที่ออฟฟิศ ก็เลยมีห้องส่วนตัวกัน หลังจากปาร์ตี้จบ ก็ได้แยกย้ายกันขึ้นไปนอน ในขณะที่หลับกันอยู่ คุณแพรก็ได้ยินเสียงปี่ดังขึ้นมา แล้วก็ตามมาด้วยเสียงตะโพนเป็นจังหวะเร็วๆ คุณแพรเลยได้สะกิดคุณตั้ม ซึ่งคุณตั้มเองก็ได้ยินเหมือนกัน ทั้งคู่ เลยชวนกันเดินไปที่ห้องคุณอู๊ด ที่มีหลินนอนอยู่ด้วย เมื่อเข้าไปในห้องของคุณอู๊ด ภาพที่เห็นก็คือ คุณหลินนั้นนั่งกอดเข่าอยู่ข้างๆหิ้งพระ ส่วนคุณอู๊ดนั้นก็นอนหลับอยู่ คุณตั้มเลยได้ไปปลุกคุณอู๊ดให้ตื่นขึ้น พอตื่นขึ้นมา คุณอู๊ดก็ได้พูดขึ้นว่า ใครมาเปิดเพลงอะไรวะ เท่ากับว่า ทั้งสี่คนนั้นได้ยินเสียงเหมือนกันหมด เมื่อเป็นเช่นนั้น คุณอู๊ดคุณตั้มและก็คุณแพร จึงได้ตัดสินใจที่จะเดินออกไปดูที่หน้าบ้าน ว่ามีนางรำอย่างที่คุณหลินเคยเล่าไว้จริงไหม เมื่อทั้งสามคนเดินไปถึงประตูกระจก แล้วก็ค่อยๆเลื่อนผ้าม่านออก และภาพที่ทั้งสี่คนนั้นเห็น ก็ทำให้ทุกคนนั้นขนลุกไปตามๆกัน ปรากฏว่า เห็นนางรำยืนอยู่หน้าบ้าน พร้อมกับเงยหน้าขึ้นมามองข้างบนบ้าน กำลังจ้องมองมาที่ทั้งสี่คนนั้น ในตอนนี้ ทั้งสี่คนรู้สึกกลัวมาก เลยพากันไปนั่งเป็นวงกลมอยู่ที่หน้าแท่นพระของคุณอู๊ด และทุกคนก็ได้รู้สึกว่า ทุกอย่างที่เจอนั้นมันเป็นของจริง พวกเราเจอกันจริงๆ เมื่อถึงรุ่งเช้า ทั้งสี่คนจึงได้เดินทางไปวัดที่คุณอู๊ดรู้จัก เมื่อเดินทางมาถึงวัด และกำลังจะเดินเข้าไปในกุฏิ เพื่อที่จะไปแจ้งกับหลวงปู่ จู่ๆหลวงปู่ก็เดินมาบอกว่า ยังไม่ต้องขึ้นมา พวกเองไปอาบน้ำมนต์กันก่อน หลังจากที่ได้อาบน้ำมนต์เสร็จ หลวงปู่ท่านก็ได้ถามขึ้นมาว่า ไปทำอะไรกันมา โดยเฉพาะเอง แล้วท่านก็ได้ชี้ไปทางคุณหลิน ไปทำอะไรไว้ เขาตามมาเอาถึงชีวิตเลยนะ แต่ถึงอย่างนั้น คุณหลินก็ยังไม่ยอมพูดอะไร จนทุกคนต้องช่วยกันเค้นว่าคุณหลินไปทำอะไรมา พูดออกมาเถอะ อยู่กับหลวงปู่แล้ว ไม่เป็นอะไรแล้ว สุดท้าย คุณหลินจึงยอมสารภาพออกมา คุณหลินได้บอกว่า วันนั้นในบ้านพัก ตอนที่เปิดประตูออกไป เพื่อที่จะดูว่าใครเคาะรอบที่สอง คุณหลินก็ได้เดินไปที่บ่อน้ำ และได้ไปปัสสาวะลงในบ่อน้ำนั้น แต่คุณอู๊ดไม่ทันเห็น และคุณหลินก็ไม่ได้บอกใคร พอได้ฟังแบบนั้น ทุกคนก็ต่างพากันตกใจ หลวงปู่ท่านเลยบอกว่า รู้ไหม เขาโมโหมาก และตามมาเอาชีวิตเองเชียวนะ เองต้องรีบไปขอขมาเขาที่บ่อน้ำนั้น หลังจากนั้น คุณแพรก็ได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้กับคุณแม็กที่เป็นเจ้าของบ้านพักนั้นฟัง คุณแม็กก็ถึงกับบอกว่า พวกเอ็งเล่นอะไรกัน ที่บอกว่ามีคนตายในบ้านหลังนั้นน่ะ คิดว่าพูดเล่นเหรอ แล้วคุณแม็ก ก็เลยได้เล่าประวัติบ้านหลังนั้นให้ฟัง เกือบ20 ปีก่อน บ้านพักหลังนี้ มีคนทรงกับสามีมาเช่าอยู่ และสามีเขาก็มีหน้าที่หานางมโนรามารำแก้บน แต่แล้ว สามีเขาก็เกิดเล่นชู้กับนางมโนราเอง เมื่อภรรยารู้ ก็โมโหมาก เลยได้ใช้มีดอิโต้ฟันหน้าสามีจนเสียชีวิต และเก็บศพไว้ภายในบ้าน แล้วก็ได้ส่งข้อความไปหานางมโนราคนนั้น หลอกให้มาที่บ้าน เมื่อนางมโนราคนนั้นมาถึง เธอก็ได้ใช้มีดอิโต้ฟันที่คอนางมโนราจนเกือบขาด แต่ก็ยังไม่ขาด และได้เอาศพลงไปทิ้งที่บ่อน้ำข้างบ้าน ก่อนที่เจ้าตัวเอง จะผูกคอตายในบ้านตามไป และหลังจากนั้น ทางคุณแพรและก็คุณหลิน ก็ได้เดินทางกลับไปที่บ้านพักหลังนั้น เพื่อทำการขอขมา แต่คุณหลิน ก็ยังคงมีท่าทีแปลกๆอยู่ตลอด โดยมักจะพูดแค่ มัน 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 ไม่สามารถพนมมือขอขมาได้ จนต้องจับมือมาพนมและขอขมา และหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น ก็ทำให้คุณหลินไม่สามารถบวชพระได้ เพราะว่า ไม่สามารถรับบทสวดได้ เนื่องจากยังมีอาการผิดปกติอยู่ อาการของคุณหลินก็เป็นอย่างที่พูดมาในข้างต้น คือพูดจาติดอ่าง และมีอาการหวาดกลัว ไม่สามารถสื่อสารได้แบบปกติ จนแฟนของคุณแพร ก็คือคุณตั้ม ต้องบวชแทนให้ และในขณะที่หลวงพี่ท่านบวชอยู่นั้น ก็ได้ฝันว่า เห็นนางรำมโนราคนเดิม มายืนรำอยู่ แต่มาในสภาพที่ดีขึ้น รำอยู่นาน ก่อนที่จะเดินหายไป หลังจากเหตุการณ์ลองดีในครั้งนี้ ทำให้คุณหลินมีอาการผิดปกติ และหลวงพี่ก็ต้องมาบวชแทน15วัน ทำให้การทำงานนั้นต้องหยุดชะงักไปหลายด้าน เพราะฉะนั้น เวลาไปไหนหรือไปทำอะไร อย่าได้คิดลองดีหรือท้าทายกับสิ่งที่มองไม่เห็น เพราะเราไม่รู้เลยว่าเราจะเจอกับอะไรบ้าง มันไม่ได้สนุกอย่างที่คิด และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของบ้านตามสั่งครับ